อ่าก็กราบสวัสดีครับ พบกับผมตี๋ใหญ่ปืนโตอีกเช่นเคย วันนี้ตี๋ใหญ่ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลด้วยกันถึง สาม คู่ คู่แรกก็เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบบอร์นมัธคู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดพบฟูแล่ม คู่ที่สามเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับวูฟแฮมตัน สามคู่นี้เตะคืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด และก่อนจะมารับชมและรับฟังคู่ที่ตี๋ใหญ่จะวิเคราะห์ก่อนอื่นเลย ตี๋ใหญ่ต้องกราบขอโทษขออภัยกันด้วยที่ตี๋ใหญ่ได้ผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ ก็ต้องมาขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้ มาต่อที่ คู่แรกของเราอาร์เซนอลพบบอร์นมัธเจอกัน ห้า นัดล่าสุด นัดแรกก็เป็นทางอาร์เซนอลที่เอาชนะบอร์นมัธไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ นัดที่สองเป็นทางอาร์เซนอลที่ต้อนรับการมาเยือนอย่างบอร์นมัธและเอาชนะไปได้ สามสอง นัดที่สามเป็นทางอาร์เซนอลอีกเช่นเคยที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ นัดที่สี่ก็ยังเป็นทางอาร์เซนอลที่บุกไปชนะ บอร์นมัธสอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนนัดที่ห้าเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ห้านัดล่าสุดของบอร์นมัธที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกก็ชนะไบรตัน สามศูนย์ นัดที่สองชนะวูฟแฮมตัน หนึ่งศูนย์ นัดที่สามแพ้กับแอสตันวิลล่าไป สาม ประตูต่อหนึ่ง นัดที่สี่ เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อสอง นัดที่ห้า แพ้กับลูตันทาวน์สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วน ห้านัดล่าสุดของอาร์เซนอลที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกก็ ชนะไป สาม ประตูต่อสอง ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปนะครับ นัดนี้ก็บุกไปชนะ นัดที่สอง ชนะเชลซี ห้า ประตูต่อศูนย์ นัดนี้ก็ชนะภายในบ้าน ส่วนนัดที่สาม บุกไปชนะวูฟแฮมตัน สอง ประตูต่อศูนย์ นัดที่สี่ อาร์เซนอลแพ้กับบาเยิร์นมิวนิก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นัดที่ห้า แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนตารางเปรียบเทียบราคา คู่นี้ก็ได้เปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ แอนดิแคปไปที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ เสมออยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ สกอร์สูงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สกอร์ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นั่นเอง คู่นี้ ตี๋ใหญ่มองว่า อาร์เซนอลทำได้ดีกว่าบอร์นมัธเยอะ และวันนี้เตะภายในบ้านของอาร์เซนอลได้แต้มต่อ ก็เยอะพอสมควรแต่ ตี๋ใหญ่ก็ยังเชื่อใจอาร์เซนอล ที่จะเอาชนะบอร์นมัธไปได้ภายในค่ำคืนนี้ แต้มต่อแค่นี้ก็ไม่ระคายเคืองอาร์เซนอลหรอกนะ ที่ตี๋ใหญ่มอง จากห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็ ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว ชนะมาโหดๆกันทั้งนั้นเลย สี่ห้า นัด สี่ห้า ลูกอย่างเงี้ย คู่นี้ก็คิดว่าเสมอเปิดมาที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ โอกาสที่จะออกก็ น้อย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพียง สามสิบ ต่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่จะออกเสมอส่วนท่านใด อยากจะไปที่เสมอก็เบาๆกันหน่อย มาต่อที่คู่ที่สองเรา เบรนท์ฟอร์ดพบฟูแล่มเจอกันห้านัดล่าสุดนัดแรกก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะฟูแล่มไปได้ สามศูนย์ นัดที่สองก็เป็นทางฟูแล่มที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สามประตูต่อสอง นัดที่สามเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะฟูแล่มไปได้สามประตูต่อสองอีกเช่นเคย นัดที่สี่เป็นทางฟูแล่มที่พลิกกลับมาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อสอง ส่วนนัดสุดท้ายนัดที่ห้าเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะฟูแล่มไปได้ สามประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่ห้านัดสุดของฟูแล่มที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกก็เสมอกับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นัดที่สองแพ้กับลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่ง นัดที่สาม ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์นัดที่สี่ แพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่ห้า แพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสามประตูต่อหนึ่ง ส่วนห้านัดสุดของเบรนท์ฟอร์ดที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดที่สองชนะ ลูตันทาวน์ห้าประตูต่อหนึ่งบุกไปชนะ ห้าประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนนัดที่สาม เบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเอาชนะไปได้ สองศูนย์ นัดที่สามขอไปครับนัดที่สี่ก็เสมอกับแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อสาม และนัดที่ห้าเสมอกับ ไบรตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนตารางเปรียบเทียบราคาคู่นี้ก็ได้เปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แต่ตอนนี้ไหลลงมาเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า แอนดิแคปอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เสมออยู่ที่ สี่ ขอไปครับ สามจุดสี่สาม แต่ตอนนี้ไหลลงมาเหลืออยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ สกอร์สูงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สกอร์ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า คู่นี้ตี๋ใหญ่ก็ยังมองไปทางเจ้าบ้านอีกเช่นเคยอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่จะต้อนรับการมาเยือนอย่างฟูแล่มและเอาชนะไปได้ภายในค่ำคืนนี้ คู่นี้ตี๋ใหญ่ก็มองว่าจากสกอร์โดยรวมและห้านัดล่าสุดที่ผ่านมา เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่ทำได้ดีพอสมควร แต่โดยรวมแล้วก็สูสีแหละ ตี๋ใหญ่ก็มองว่า เบรนท์ฟอร์ดเตะ ภายในบ้านด้วยก็เลยให้ไปทางเบรนท์ฟอร์ดที่จะเอาชนะฟูลแลมไปได้ภายในค่ำคืนนี้มาดูที่ เสมอเปิดมาที่ สามจุดสี่ศูนย์ คู่นี้โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะออก แต่ท่านใดอยากจะตามก็ตามให้พอสมควรไม่ต้องเยอะ เพื่อไว้จะได้ไม่เสียใจ ไปต่อที่คู่สุดท้ายของเราคู่ วี ไอ พี แมนเชสเตอร์ซิตี้พบวูฟแฮมตันเจอกัน ห้า นัดล่าสุด นัดแรกเป็นทางวูฟแฮมตันที่เอาชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองหนึ่ง นัดที่สองเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะวูฟไปได้ สามศูนย์ นัดที่สามเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะวูฟไปได้ สามศูนย์ นัดที่สี่ก็ยังเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะวูฟไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียว นัดที่ห้าก็ยังเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะวูฟไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ก็ต่อ สอง จุดห้า เลยทีเดียว ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ไปต่อกันที่ ห้า นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกก็บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อศูนย์ นัดที่สองก็บุกไปชนะไบรตันสี่ประตูต่อศูนย์ นัดที่สามต้อนรับต้อนรับการมาเยือนอย่างเชลซีและเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดที่สี่ก็เสมอกับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นัดที่ห้า ต้อนรับการมาเยือนอย่างลูตันทาวน์และเอาชนะไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งและเก็บสามแต้ม ไปได้ภายในบ้านเลยทีเดียว ส่วนห้านัดสุดของวูฟแฮมตันที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกก็ ชนะภายในบ้าน สองประตูต่อหนึ่งชนะลูตันทาวน์ไป นัดที่สองแพ้ให้กับบอร์นมัธแพ้ภายในบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดที่สาม แพ้กับอาร์เซนอลภายในบ้าน สองศูนย์ นัดที่สี่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อสอง ส่วนนัดที่ห้า แพ้กับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สองประตูต่อหนึ่ง แพ้ภายในบ้านเลยทีเดียว ส่วนตารางเปรียบเทียบราคาคู่นี้เปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้าห้า แต่ตอนนี้ไหลลงมาเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด แฮนดิแคปอยู่ที่ สองจุดสองห้า เสมออยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ สกอร์สูงเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้าแปด แต่ตอนนี้ไหลลงมาเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง สกอร์ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คู่นี้ตี๋ใหญ่มองว่า เป็นทาง วูฟแฮมตันซะมากกว่าที่จะเอาชนะไปได้จากสกอร์โดยรวม ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ แต่โดยรวมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดูดีกว่าแต่แต้มต่อมันเยอะซะเหลือเกินตี๋ใหญ่เลยให้ไปทางวูฟ สวนกระแสไปเลยแล้วกันวันนี้ ท่านใดอยากตามก็ตามมาได้นะครับท่านใดอยากสวนก็สวนได้ มาต่อกันที่ ราคาเสมอคู่นี้เปิดมาสูงมาก เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เปิดมาสูงขนาดนี้ตี๋ใหญ่มองว่าไม่น่าจะออกเสมอหรอก ถ้าจะออกก็ไม่เปิดมาเยอะขนาดนี้ สุดท้ายแล้วสามคู่นี้เพื่อนๆพี่ๆน้องคิดเห็นเช่นไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยและส่วนตี๋ใหญ่ได้เลยตี๋ใหญ่ก็ไม่ว่าอะไรอีกเช่นเคย ฝากไว้อีกนิดนึงถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยกับตี๋ใหญ่หรือสอบถามตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่ก็ได้ปักหมุด ลิงก์ ไลน์แอดของตี๋ใหญ่เพื่อจะเข้ามาพูดคุยกับตี๋ใหญ่ ไว้ใต้คลิปก็สามารถกดแล้วแอดกันเข้ามาได้เลย วันนี้ ตี๋ใหญ่ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่น้องกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของตี๋ใหญ่เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกมากมาย สุดท้ายแล้ว ตี๋ใหญ่ก็กราบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ